ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Apatcha chanel วันนี้เรามาวัดมณีวงศ์ จังหวัดนครนายกครับ บรรยากาศ หน้าวัดก็จะมีถ้ำเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปด้านในครับว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ด้านหน้าก็คึกคักนะครับ มีตลาดของกินนะ กินเยอะครับก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ เป็นอุทยานปฏิบัติธรรม หฤทัย นะ เรศ ด้านหน้าก็จะมีองค์พระ ใหญ่นะครับ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ ถ่ายได้ไหมข้างใน
สนใจมาโคมไฟ
โอ้โหพระ บรรยากาศครับ สถานปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ด้านในนะครับ ไม่เคยมาครับครั้งแรกมัน เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรม ตรงนี้ยักษ์นะ
อ๋อนี่ไปทำบุญมาแล้ว โอ้เนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณน่ะเราเห็นเป็นพระองค์เนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็น
ฤาษี
แล้วนี่มันจะถือ
พระ
มีภูเขาดาว
บรรยากาศก็ข้างในประมาณนี้นะ เป็นสถานปฏิบัติธรรมเนาะ อันนี้ก็ผูกผ้าแดงผูกผ้าแดงนะ
สวยมาก ตามปีเกิด
ไปอาบัญชา
นะ เอาสองเส้นนะจ๊ะ
ก็ผูก พอเห็นยักษ์ก็นึกแต่พี่นึกถึงแต่พี่เพก พี่เพก เรื่องรามเกียรติ์พี่เพกทั้งเรื่องใช่ไหม อันนี้ วัดตามอะไรนะปีชวดนะ
ผูกตามปีเกิด
ผูกตามปีเกิดนะครับโอ้มี
ตัวเองค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณนะ ก็เรา ถวายข้าวสารได้นะครับโอ้โหเยอะมาก ก็ข้าวสารก็เอาไปบริจาคจริงๆนะครับ วันนี้ ข้างในบรรยากาศ เย็นครับ โอ้นี่ อัตนา โจตานังอัตนา
นี่มีตังสองลูกไว้ทำบุญค่ะ
จงเป็นตนเอง
อันนี้ไว้ทำบุญ มาแม่ให้อ้ำ อันนี้อ้ำเหรอ
ก็ข้างในก็ประมาณนี้นะครับให้ดู คร่าวๆเลยนะนิดหนึ่งนะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบตรงนี้แล้วกันนะครับ โอ้โห ความลงสันเทพนะ